กรณีการเสียชีวิตของมาซา อามินี หญิงชาวอิหร่านระหว่างถูกตำรวจศีลธรรมจับกุมจากการไม่สวมฮิญาบได้จุดชนวนความไม่พอใจและการประท้วงทั้งในอิหร่านและอีกหลายประเทศทั่วโลกครับ
ฉันจะฆ่าคนที่ฆ่าน้องสาวของฉัน เสียงตะโกนของกลุ่มผู้ประท้วงในกรุงเตหะราน เมืองหลวงของอิหร่าน แสดงให้เห็นถึงความโกรธแค้น การประท้วงขยายตัวไปหลายเมือง ผู้หญิงหลายคนออกมาถอดและเผาฮิญาบเพื่อประท้วง ต่อต้านการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวด ต่อกรณีการเสียชีวิตของมาซา อามินี หญิงชาวอิหร่านที่เสียชีวิตเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว ระหว่างถูกคุมตัวโดยตำรวจศีลธรรม จากการที่เธอสวมฮิญาบไม่เหมาะสม ตำรวจสลายการชุมนุมด้วยแก๊สน้ำตา มีรายงานการใช้กระสุนจริง และมีผู้ชุมนุมที่เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย ห้า คน และถูกจับกุมมากกว่า สองร้อย คน บนโลกออนไลน์และต่างประเทศ ผู้คนร่วมประท้วงด้วยการตัดผม เพื่อแสดงสัญลักษณ์ และเรียกร้องความยุติธรรมให้มาซา อามินี สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา มาซา อามินี วัย ยี่สิบสอง ถูกตำรวจศีลธรรมจับกุม ด้วยข้อหาสวมผ้าคลุมศีรษะหรือฮิญาบไม่เหมาะสม เธอพูดคุยกับตำรวจศีลธรรม เรื่องการแต่งกายที่ไม่เหมาะสม เธอล้มลงและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ก่อนจะเสียชีวิตในวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา ตำรวจรายงานว่าเธอเสียชีวิตจากอาการหัวใจวาย แต่ครอบครัวระบุว่าเธอไม่มีประวัติโรคหัวใจ อินสตาแกรมของศูนย์การแพทย์ที่อามินีถูกส่งไปรักษา แถลงว่าเธอเสียชีวิตจากอาการสมองตาย แต่ลบแถลงการดังกล่าวในเวลาต่อมา ขณะเดียวกันมีรายงานจากครอบครัวว่าตามร่างกายของเธอมีรอยช้ำ และผู้หญิงที่ถูกคุมตัวอยู่ด้วยกันอ้างว่าเธอถูกทำร้ายร่างกาย สำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งองค์การสหประชาชาติ เรียกร้องให้มีการสืบสวนสอบสวนที่โปร่งใส ผู้แทนสหประชาชาติยังได้เรียกร้องให้ยกเลิกกฎหมายที่เป็นการเลือกปฏิบัติ บังคับการคลุมฮิญาบ
Miz Amini's tragic death and allegations of torture and ill treatment must be promptly, impartially, and effectively investigated by an independent, competent authority that ensures in particular that her family has access to justice and the truth.
กฎหมายบังคับการสวมฮิญาบของอิหร่านมีขึ้นหลังการปฏิวัติอิหร่านเมื่อ สี่สิบสาม ปีที่แล้ว ตำรวจศีลธรรมหรือสายตรวจแนะแนวการปฏิบัติตนในที่สาธารณะตามหลักศาสนาอิสลาม ถูกตั้งขึ้นเพื่อควบคุมการแต่งกายและการปฏิบัติตัวในที่สาธารณะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เกิดกระแสการออกมาประท้วงถอดผ้าคลุมผมของผู้หญิงอิหร่าน นำไปสู่การบังคับใช้มาตรการควบคุมที่เข้มข้นมากขึ้น ไปจนถึงการทำร้ายร่างกายในหลายกรณี
شده. آیا بهتر نیست به فلسفه قیام سید الشهدا؟
ขณะที่การเสียชีวิตของมาซา อามินีทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลจำนวนมาก และกำลังขยายกลายเป็นการประท้วงรัฐบาลในหลายจังหวัดทั่วอิหร่าน